สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาแบ่งปันเลขวิ่งบน 1 ตัวนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับ ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบในทุกๆคลิปนะครับเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ข้อมูลตัวเลขที่แบ่งปันนะครับ และนำเสนอเนี่ย เป็นเพียงตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ จับสังเกตผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับกิตติคนคำนวณไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันเนาะ ไม่มีเลขล็อก ไม่มีเลขฟันธง ไม่มีเลขสายตรงจากกองสลากนะครับ นี่เป็นสโลแกน เมื่อสมัยสมาคมคนนิยมตัวเลขนะครับเนาะ ท่านใดเป็น <laughs> สมาชิกเก่าเป็นผู้ติดตาม รุ่นแรกๆนะครับ ก็จะ คุ้นกับ สโลแกนนี้ดีนะครับ เลขคาดการณ์6ตัวนะครับ ผม แบ่งปันไปแล้วเนาะนะครับหนึ่งในเลขคาดการณ์6ตัวนั้นคือเลขวิ่งบนนะครับ บ่อยครั้งนะครับที่ เลขวิ่งบนไปออกล่าง วิ่งล่างไปออกบนนะครับ แล้วก็บ่อยครั้ง <laughs> อย่างงวดที่แล้วนี่ <laughs> นะครับ แล้วก็มีบางครั้งบ่อยครั้งไม่ได้ เพราะว่า <laughs> ผลงานผมนี่50-50นะครับ50-50 ปีหนึ่งมี24งวดนะครับ เข้า12งวด หลุด12งวดนี่ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ผมคร่าวๆแล้วกัน50ต่อ50นะครับนะมีเข้ามีหลุดนะครับผมนะก็แสดงว่ายังพอใช้งานได้อยู่ ลองคำนวณดูนะครับ ถ้าคุณ ตามสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ ทั้งปีเนี่ยนะครับ24งวดนี่ แล้ว สลับกันไปสลับกันมานะครับ ตามแค่สูตรเดียวนะ อย่าไปตามทุกอาจารย์นะครับนะ ไม่ใช่แค่ตามผมคนเดียวนะครับ ตามอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่เนาะสำนักไหนก็แล้วแต่ ถ้าเขาเคยพาเราถูกเลขถูกหวยนะครับ โชคดีเนี่ย ก็ให้ตามเขาไปเรื่อยๆนะครับ ตลอดแล้วกัน เพราะว่า ถ้าเคยพาถูก สักวันมันต้องเคยพาผิดนะ ผิดหวยเนาะ พอผิดหวยแล้วเราก็จะตามอาจารย์ท่านใหม่ไปเรื่อยนะครับเนาะ กว่าจะจับจุดได้นี่มันก็ออกทะเล <laughs> นะ เพราะฉะนั้น ก็มีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งนะถ้าเขาพาผิดหวยสัก3งวด4งวดเนี่ย นะครับ อย่าถึง4งวดเลย แค่3งวดนี่ก็เยอะแล้ว ก็เลิกตาม ค่อยเลิกตามนะครับเนาะ แต่ถ้าเข้างวดเว้นงวดนะครับ หรือไม่ก็เข้า2งวด ไม่เข้า2งวดนะ หรือไม่ก็เข้างวดหนึ่งเว้นไป2งวด แล้วเข้าอีกงวดหนึ่งเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ อย่าให้เกิน3งวด ถ้าเกิน3งวดแล้ว ถ้าหลุดเกิน3งวดเนี่ย เปลี่ยนสูตรใหม่เลยนะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ วิ่งบนนะครับ วิ่งล่าง นะ ชุดตัดน้อยตัวผมเนี่ย เลขวิ่งบนวิ่งล่างผมจะวาง2ตัวตัวเด่นกับตัวรองนะครับนะ ที่ผมจะแบ่งปันนี่ก็ ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ นี่เลยนะ ตัวเด่นตัวเดียวเลยแบ่งปันเลขเด่นนะครับนะ ส่วน วิ่งล่างนี่ขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้สมาชิกที่สมัครรับข้อมูลเข้ามาแล้วกันนะครับผม821 795นะครับ เลข2เด่นบนนะครับนะ เน้นๆนะครับผม2เด่นบนครับก็ มาดูกันว่า <laughs> จะมาจริงไหมนะครับ ก็บ่อยครั้งนะที่เลขวิ่งบน เด่นทั้งบนทั้งล่างก็มีนะครับแล้วก็บ่อยครั้งที่มัน ไปออกล่างแล้วก็บ่อยครั้งที่มัน ไม่มาเลยก็มี <laughs> นะครับต้องเข้าใจต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะไม่มีใคร ใบหวยได้ถูกทุกงวดนะครับนะ ส่วนเลขตัดน้อยตัวนะครับเนาะต้องอธิบายนิดนึงอย่างที่บอกไว้นะครับ มันมีเข้ามีหลุดนะครับหากท่านใดอยากสมัครเนี่ยต้องทำใจไว้เลยนะครับกิตติไม่ได้รับประกันว่า แนวทางที่ผมแบ่งปันเนี่ย จะเข้าตรงกับผลหวยในงวดนั้นๆ 100% นะครับนะ มีโอกาสที่จะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับแต่ด้วยวิธีการที่ผมแบ่งปันเนี่ยที่ผม เปิดรับสมาชิกเนี่ยนะครับเนาะ มีโอกาสที่จะเด่นนะครับ ตามสถิติแล้วนะครับอย่างที่บอกไว้ 50-50 นะ แต่ตัวเลขเนี่ย ตามสถิตินะครับยังไงล่ะคือตามสูตรเนี่ย 80% มีโอกาสเด่นนะครับแต่ตลอดทั้งปี24งวดนะ80นี่ก็คืองวดต่องวดนะ 80% นี่ ทุกงวดผมให้เครดิตเลขตัวเอง มีโอกาสที่จะตรงกับผลหวยใน 80% นะครับแต่ ทั้งปีเนี่ย24งวดเนี่ย ผมวางไว้แค่ 50% พอ 24 งวดเข้าแค่12งวดพอนะครับนะตามนี้นี่คือแผนผมนะครับนี่แผนของผมนะครับ ถ้าเข้าเกินนั้นก็โอเค นะครับยิ่งดีใหญ่เลยเข้าทุกงวดได้ยิ่งดี นะครับ โอเค2ทำอะไรได้บ้าง อย่างที่แบ่งปันไปนั่นแหละนะครับ มันก็จะมี เลข6ตัวเนาะก็จะมี28 22 21 27 29 25นะครับ กลับด้วยนะ82นะอันนี้ไม่ต้องกลับเนาะ12 72 92 แล้วก็ 52 นะครับ ส่วนถ้าท่านอยากจะรูดให้ครบ 19 ประตูเนาะจริงๆอ่ะการถ้ามีเลขเด่นๆนะครับ ตัวหนึ่งนะครับจากสูตรที่สามารถมั่นใจและเชื่อถือได้นะครับเนาะจากการที่ตามมานะครับสมมุตินะตามสูตรใดสูตรหนึ่งมาแล้วเจ้านี้อาจารย์นี้โอ้เลขเด่น ยังไงก็มาแน่นอนนะครับเลขวิ่งยังไงก็มาแน่นอน ตามไปเลยนะครับรูดไปเลยนะครับก็ลองไปคำนวณดูระหว่างรูดกับวิ่ง อะไรจะ ได้เยอะกว่ากัน <laughs> นะครับถ้ารูดได้เยอะกว่าก็รูดมัน19ประตูไปเลยนะก็จะ เลขที่เหลือก็จะมีนะครับ เลข0เนาะ20 02 23 32 24 42โอ้เลขนี้ ปีนี้ผมอายุ42นะครับ ผมตามมานานแล้ว ตามมาตั้งแต่ต้นปีเลยตั้งแต่งวดแรกเลยงวดวันที่17มกราคม64ยังไม่เข้าสักทีเลยนะครับ26 62นะครับนี่ทั้งหมด19ประตูเนาะนะครับรูดบน19ประตู ก็จะได้ตามนี้นะครับ เนาะ เลข6มีโอกาสเด่นนะครับ แต่ผมจำเป็นต้องตัดเลข6ออกเพราะว่าต้องการเลขแค่6ตัวนะ ก็ มาดูกันนะครับงวดที่แล้ว ผมขอดู งวดที่แล้ว935กับ90เนาะ935กับ90นะครับ ไม่มี6มา3งวดแล้วนะ6ติดเด่นล่าสุดคือวันที่1นะครับ วันที่1สิงหาเนาะ261กับ69บนล่างเลยนะแล้วก็หายยาวเลย3งวดแล้ว นะ ก็มีโอกาสทั้งดับทั้งเด่นนั่นแหละ <laughs> นะ โอเคเนาะส่วน3ตัวนะครับ3ตัวนี่ ก็ ผมก็จะตัดมาจาก ชุดเต็ม ที่ผมวินไว้นั่นแหละนะครับทุกชุดที่มีเลข2เนาะก็จะมี821นะครับทั้งหมด10ชุดนะ10ชุดนะครับ827 829 825นะ217 219 215 792 952 แล้วก็ 572 นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ ก็มีที่ผมวินเลขชุด เต็มใช่ไหม26หาย ไม่ใช่เลขนี้นะ มี น้องข้าวหอม <laughs> คอมเมนต์มานะครับ26หาย หรือยังไงนี่แหละ เดี๋ยวผมไปดูอีกทีหนึ่ง <laughs> นะครับ ตามนี้นะครับเนาะเอาเรื่องนี้แล้วกันเมื่อกี้ผมนึกขึ้นได้ว่ามีคอมเมนต์ใต้คลิปมาไม่รู้ว่าคลิปไหนนะครับเดี๋ยวย้อนไปดูอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เนาะที่คอมเมนต์ติชมเข้ามานะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันเข้ามา ถ้าผมไม่ได้ ตอบคอมเมนต์นะครับแต่ผมก็ไปกดถูกใจ แล้วก็หัวใจให้ทุกคอมเมนต์อยู่นะครับเนาะก็ขอบคุณมากๆผมค่อนข้างจะ <laughs> นะ สมาชิกท่านผู้ชมคอมเมนต์ขอบคุณมาเนาะผมก็จะขอบคุณกับ <laughs> ด้วยรูปหัวใจนะครับด้วยการกดหัวใจแล้วก็กดถูกใจให้แล้วกันนะครับผมเนาะหากไม่มีการตอบกลับยังไงก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ ตามนี้ครับผมตามนี้เลย ในงวดนี้ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางหรือที่ลงทุนนะครับ ผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้นะครับหวยไทยเปิดแล้วนะครับหวยไทยเปิดแล้ว นะครับ จริงๆก็มีทุกหวยนั่นแหละเนาะผมไม่ได้ทำคลิปหวยฮานอยมากี่วันแล้วเนี่ย2 วัน 3 วันแล้ว อย่างที่บอกไว้นะครับในคลิปก่อนๆเนาะผมค่อนข้างจะเวลาไม่ค่อยมี ต้อง ไปประกอบสัมมาอาชีพ <laughs> อื่นด้วยรองรับด้วยเนาะเพราะว่า ใบหวยเนี่ย ก็ใบเฉยๆนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้คนซื้อหวยเป็นอาชีพนะครับซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างเนาะ ที่ใบหวย เพื่อแบ่งปันเนี่ยเพราะว่ามีคนติดตามแล้วก็มีคน สอบถามเข้ามานะถ้าไม่ทำก็ กริ้งก้างเข้ามาทางไลน์ <laughs> มันก็กระไรอยู่นะครับก็ใช้เวลาว่างในการทำคลิปก็ต้อง ถึงจะได้ทำนะครับเนาะ ส่วนเวลาพักผ่อนเนาะถ้าผมเหนื่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะ สมองมันไม่แล่นนะครับถ้าจะคำนวณหวยฮานอยหวยฮานอยมีทุกวันนะ ก็ ถ้าจะใช้ตามสูตรมันก็โอเคอยู่ แต่บ่อยครั้งนะการจับเลขเด่นเนี่ยมันต้องใช้เซนส์ด้วย <laughs> จริงๆนะ ถ้าเอาตามสูตรเป๊ะๆนะ ถ้าสูตรมันเดินดีมันนิ่งก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้า บางครั้ง ต้องมีสมาธิในการจับเลขเด่น เลขวิ่งอ่ะตัวเน้นๆตัวหนึ่งอ่ะ หลัก10หลักหน่วย นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ หวังที่2ตัวนะครับ2ตัวบน2ตัวล่างอะไรทั้ง3หวยนั่นแหละนะครับทุกหวยเลย ผมจะเน้นที่หลัก10กับหลักหน่วยเป็นหลักเนาะเพราะง่ายในการเอาไปลงทุนนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากลงทุนที่3ตัวนั่นแหละแต่มันค่อนข้างจะยาก <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยแจ้งให้ทราบว่าที่ผมไม่ค่อยได้ ลงคลิปหวยฮานอยกับหวยลาวไม่ใช่อะไรหรอกมันความถี่มันเยอะ แล้วเวลาทำคำนวณนี่ มันก็คำนวณได้นะมันก็มีสูตรของผมอยู่แล้วแหละแต่ว่าเวลาจับเลขเด่นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย <laughs> มันต้องใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกนะครับ ถ้าวันไหนที่ผมไม่ค่อยมีสมาธิเนี่ย ใช้สูตร จับเลขเด่นเนี่ยมันจะออกทะเลไปเลยนะ มันต้องใช้ความรู้สึกด้วยนะครับ อันนี้เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้นะผมก็ไม่ค่อยได้ เรื่องพวกนี้เท่าไหร่เนาะแต่ทุกครั้งที่ผมสังเกตดูนะ ถ้าผมมีสมาธิหรือผมไม่เหนื่อยได้พักผ่อนเต็มที่เนี่ยทำ คำนวณเลขเนี่ย ทุกหวยแหละที่ทำ มันค่อนข้างจะ <laughs> ปลอดโปร่งสมองปลอดโปร่งแล้วผลงานออกมามันจะออกมาได้ดีนะครับเนาะโอเค ตามนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่องทางการลงทุนก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะก็ ผมคุยออกนอกเรื่องไปเรื่อยเพราะว่าผมไม่มีสคริปต์นะครับนึกอะไรขึ้นได้ผมก็คุยกันไป <laughs> เป็นไปได้นะครับเย็นนี้คืนนี้หลังข้าวเย็นนะครับผมจะมาไลฟ์สดนะครับโค้งสุดท้ายเนาะ วันนี้วันที่29เนาะพรุ่งนี้30อีก2วันนะครับ ก็ มาเจอกันในไลฟ์สดนะครับ ผมอาจจะคำนวณฮานอยในวันพรุ่งนี้ด้วยเผื่อวันพรุ่งนี้คำนวณหวยลาวด้วยหวยลาววันพฤหัสบดีเนาะวันนี้ผมค่อนข้างจะ ไม่เหนื่อยสักเท่าไหร่นะ <laughs> เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ